Part ที่แล้วนี่ทำให้เราได้รู้ว่าการมีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมทำให้การยิงการจบสกอร์ของเรานี่ดีขึ้นแบบมากๆเลยนะครับผมเจอทีมใหญ่แค่ไหนพี่แกก็จัดให้ได้หมดนะครับใน part นี้ครับคุณผู้ชมเราก็จะมาลุยกันต่อนะครับผมโดยที่เน้นกันไปที่บอลถ้วยครับก็จะเป็นไงก็ไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผม คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย Over Top Up ฮะร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมายแอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ อี เอ เอฟ ซี ก็มีบริการเติม เอฟ ซี Point ในราคาสุดคุ้มหากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับ fc 25 บริการเติม เอฟ ซี Point ก็มาแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าผมอะ SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับเกม fc 25 กลับมาอยู่กับ Manchester United part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับผมและก่อนที่จะไปรับชมให้อย่าลืมฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ part นี้ก็ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เช่นเคยครับและขอคนหนึ่ง sub พาช่องผมไปให้ถึง สามหมื่น Subscribe ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ สองหมื่นสี่พัน sub แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆครับผมที่คอยติดตามช่องผมมาตลอดด้วยนะครับก่อนอื่นเลยฮะก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นนะขอบ่นเมื่อวานก่อนเลยนะครับผมเมื่อคืนครับใครได้ดูบ้างครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับสเปอร์ครับช่วยกันคอมเมนต์หน่อยครับว่าแมนยูมึงเล่นอะไรของกันของพวกมึงฮะตอนนี้ฮะก็ผมพูดได้คำเดียวแล้วผมไปเถอะเทนฮากอ่ะเดี๋ยวทีมไงท้องไงไส้แม่งอะไรของแม่งก็ไม่รู้นะครับก็คือแม่งโดนแบบฝั่งตรงข้ามลากมาตรงไกลขนาดนั้นอ่ะแล้วก็ตบมาแล้วก็ดาโลแม่งหายไปไหนไม่รู้ให้เขาเข้ามา tap ยิงง่ายๆแม่งมึงเล่นอะไรกันของพวกมึงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแท็กติกมันยังไงของมันอันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับ เออผมดูแล้วยิ่งเซ็งมาครับคุณผู้ชมเรามาเข้าในส่วนของเราดีกว่านะครับผมแมนเชสเตอร์สุดเทพก็อยู่ในช่องผมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะไปไงก็ไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับในส่วนของวันนี้นะครับผมเราจะเน้นกันไปที่บอลถ้วยเป็นหลักนะครับผมเกมแรกเราจะมาเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดในศึก เอฟ เอ ครับรอบที่ห้านะครับผม แล้วก็ไปเจอกับนีสนะครับผมในศึกยูโรปาลีกเนาะแล้วก็ผมจะมาจบด้วยเกมที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเกมเจอกับอาร์เซนอลนี่เราเพิ่งเจอไปเมื่อ part ที่ก่อนนี้เองนะครับผมเกมไหนที่เราเจอแล้วมัน part ติดๆกันนี่ผมก็จะข้ามไปนะครับคุณผู้ชมมาครับเรามาเริ่มกันที่เกมแรกเลยดีกว่านะครับผมบอลถ้วยนี่บอกเลยว่าเราต้องเน้นหน่อยนะครับผมอย่างน้อยก็ให้ได้สักถ้วยถึงสองถ้วยแล้วกันนะครับผมเท่าที่เราจะทำได้นะครับไปลุยกับลีดยูไนเต็ดกันเลยดีกว่านะครับก่อนเกมครับคุณผู้ชมลีดมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง วาย นะครับกองหน้าเป็นโจเซฟครับกองกลางตัวรุกเป็นอารอนสันครับตัวรับมีเอมบาดูจับคู่กับเกรนะครับผมปีกขวาเอโต้ปีกซ้ายเป็นจอนโต้ครับกองหลังครับโวเบอร์จับคู่กับโลดอนครับแบ็คขวาโบเกิลแบ็คซ้ายจูเนียร์โกเป็นมาสเลียนะครับผมห้าเกมล่าสุดนะครับผมชนะสามแพ้หนึ่งนะครับผมเกมล่าสุดก็มันยังไม่ได้นะครับยังไม่มีขึ้นว่าชนะหรือแพ้นะครับ Tactical Preset มาในแบบ Wing Play นะครับผมเล่นสไตล์ออกปีกเปิดเข้ากลางนะครับผม Key Defense จะเป็นเอมปาดูอีโต้แล้วก็โลดอนครับ Key Attack ก็จะเป็นอีโต้กับอารอนสันนะครับผมโอ้โหอีโต้แม่งจัดหมดเลยวะในส่วนนักเตะของเรานะครับผมคุณผู้ชมโอ้โหมาคัสแรดฟอร์ดมันเหนื่อยก็ต้องเอาเป็นเมสันกรีนวูดนะครับแล้วก็จะสลับกับกานาโชเช่นเคยครับผม แล้วก็ลุคชอ ผมจะเอาดาโลลงในเกมนี้นะครับผม แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มเช่นเคยเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชม
The stadium is buzzing already, and with good cause.
อยู่กันที่ไอร์แลนด์โรดนะครับผม บ้านของ ลีดนั่นเองนะครับไปครับ
Two top sides ready to go at it, and this should be something special off the
เราเตรียมตัวลุยกันเลยดีกว่านะครับผม ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เตรียมตัวลุย
It's Leeds United. They face Manchester United, and it's live on E A T V.
กานาโชตัวนี้ไหลลงมาต่อครับบอลมาถึงดาโล ดาโลตัวนี้เอาไงฮะดึงมาก่อนเลยครับดาโลดึงกลับอีกที ดึงอีกที
Yeah, getting to the business end of the tournament now.
แล้วก็ดึงดึงอีกที ไม่ได้ครับ คืนนี้บอลมาที่นายบูโน่
This is where the nerves really kick in.
แล้วไหลมาถึงเจ้านี้โคพาเมอร์ลองยิงดูลูกนี้ก็โอ้โหเมสเซียเซฟไปได้ เกรฟ มาถึงจะได้โซโลมอนครับ ไปต่อที่พี่ปีโร่
Brendan Aaronson.
อ่าแล้วเขา sprint มาแล้วเจ้านี้ sprint มาแล้วแล้ว sprint มาแล้วเจ้านี้ตบเข้ากลางมาแล้วยิงลูกนี้ก็เดกาเซฟไปได้ อ่าแล้วบอลนี้เปิดมาครับผมแล้วโขกมาจังหวะนี้ก็โอ้โหโดนคานครับ กินวูดเจ้านี้เอาไงฮะกินวูด ไม่คิดจะวิ่งขึ้นมาหน่อยนะยิงมองอะไรแล้วฮะแล้วบอลมาต่อเจ้านี้ครับ อ่าแล้วตบมาต่อนี้พี่โด ควิกแล้วยิงลูกนี้ก็ไม่ได้ครับผมโอ้โห โคพาเมอร์ครับ พาเมอร์พาเมอร์เอาไงพาเมอร์ และยกข้ามมาต่อเลยเจ้านี้เมสันกินวูดยิงเรียบร้อยครับผมหนึ่งศูนย์นะโอ้โหยกข้ามมาแล้วกินวูดมาพอดีครับผมเรียบร้อยครับ แมนยูขึ้นนำได้แล้ว โอ้โหนี่ครับบอลเจนี้แล้วโคพาเมอร์ยกมาแล้วก็เมสันกินวูดครับผม นี่ฮะหัวแบนมาเชียวฮะกินวูด <laughs> บอลเล่ไปทีครับลูกนี้สวย เดกาโยนข้ามมาเลยครับผมจังหวะนี้ครับกาลาโชจับไม่ได้ กาลาโชจะไปเองนะบอลมาที่บูโน่ฟนาแล้วยกมาต่อให้ผมจังหวะนี้ พี่โดก็ล้ำหน้าอีกครับ ครับบอลมาต่อจังหวะนี้ครับมาที่โอกาเต้ฮะจังหวะนี้โคพาเมอร์ ดึงขึ้นมาก่อนเลยครับแล้วบอลมาที่ด้านของมาสลาอุยครับ มาสลาอุยจังหวะนี้ตบมาต่อสวยครับบอลมาถึงเดี๋ยวกินวุฒกินวุฒยกข้ามมาต่อจังหวะนี้แล้วก็กาลาโชโคมาต่อพี่โดพี่โดจังหวะนี้ยิงล้ำหน้าโอ้โหเห็นเลยครับธงขึ้นมารอนานแล้วครับ
I think he knew it as well.
มาถึงจังหวะนี้โคพาเมอร์ครับ พาเมอร์จังหวะนี้เอาไงฮะโคพาเมอร์ โคพาเมอร์จังหวะนี้เอาไงฮะจังหวะนี้เอาไงครับเปิดมาต่อแล้วพี่โดโขกลูกนี้ไม่ได้และจะโขกซ้ำอีกทีก็ไม่ได้ครับ ฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวผมเอาอันโตนิโอเข้ามาแทนปีโร่ครับ โอกาเต้ตัวนี้เอาไงไหลลงมาต่อข้างล่างครับและมาแล้วฮะจังหวะนี้ บอลจังหวะนี้เอาไงฮะกินวุฒกินวุฒมาต่อวิตบมาต่อคริสเตียโนโรนัลโดเป็นไม่ใช่ครับผมโอ้โหไปซะโคพาเมอร์เลยย้อนไปไกลเลยครับ และเปลี่ยนตัวครับผมเอาทางด้านของลิซันโดเข้ามาแทนฟาวารานครับ บอลมาที่โอกาเต้ครับโอกาเต้เจ้าเดียวไงฮะโอกาเต้เจ้าเดียวไงฮะมองมองอยู่เห็นพี่โดมองหาพี่โดอยู่เจ้านี้แล้วไงครับเปิดมาต่อเจ้านี้ครับและโขกมาต่ออีกพี่โดล้ำหน้าตั้งแต่การโชว์ครับอีโต้ดึงคืนไปก่อนครับ
Well, they haven't been at their best, but this
เอาไงฮะเอา ไงครับเจ้านี้เอาไง ฮะนี่ฮะ โดนบังซะ
The fans are just reminding
บอลมาต่อฮะเจ้านี้มาร์ติเนสมาที่บูโน่
at least one
และขึ้นมาถึงจังหวะนี้ครับบอลมาที่ดาโล
final whistle.
ดาโลแทงมาถึงจังหวะนี้ครับบอลมาที่การาโชการาโชตบมาต่อพี่โดพี่โดเจ้านี้มีช่องแล้วก็แทงมาต่อกรีนวูดกรีนวูดเจ้านี้ยิงเลยเรียบร้อยครับผมโอ้โหสองศูนย์เมสันกรีนวูด
Well,
โอ้โหนี่ครับบอลเจพี่โดจ่ายมาต่อแล้วบอลมันกินวูดเจนี้จับ
pass this is.
แล้วก็ยิงซ้ายลูกนี้โอ้โหคมกริบครับ
And then through on goal, he decides to go for power.
บอลมาที่นะอุกาเต้ครับมาให้ที่บูโน่ฟนัส บูโน่จังหวะนี้เอาไงครับดึงมาก่อนแล้วก็ตบลงมาต่อบอลมาที่มาเนลโอกาเต้ครับโอกาเต้แทงมาต่อแล้วกินวูดเจ้านี้แฮตทริกไปเลยไหมเรียบร้อยครับผมแฮตทริกเลยฮะ โอ้โหเกมนี้ต้องให้เขาจริงครับผมเมสันกินวูดครับ หัวปูดมาเลย
Well, here's the
โอ้นี่ครับบอลอยู่ดีรับมารอบที่แล้วยิงซ้ายรอบนี้ฮะซัดขวาครับโอ้โหกินวูด
right, and what a strike that is.
อารอนซันเอาไงครับแทงลงมาต่อครับบอลมาถึงโซโลมอนอารอนซันครับและยกข้ามมาผมจังหวะนี้ บอลมาที่อันโตนิโอตอกส้นคืนมาครับและก็ยิงลูกนี้ก็เดกาเซฟไปได้ และก็หมดเวลาครับผม แมนยูชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับผมเมสันกินวูดเกมนี้แฮตทริกครับ
Just looking cruise control
โหดจัดโอกาสสามครั้งเป็นสามประตูครับผมคมกริบกินวูด
the team you wouldn't want to face in the next round.
สถิติของเกมนี้ครับผมแมนยูครองบอลอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิง เก้า ครั้งได้มา สาม ลูกนะครับผมส่งสำเร็จ หนึ่งร้อย ครั้งแท็กเกิล ยี่สิบหก ครั้งชนะไป เจ็ด ครั้งนะครับผมเลี้ยงบอลสำเร็จ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยิงแม่นยำ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่งแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาละครับคุณผู้ชมเกมต่อไปครับผมจะเจอกับนิสในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายยูโรปาลีกนะครับผมมาดูกันดีกว่าครับว่ารอบ สิบหก ทีมนี่มีทีมอะไรกันบ้างนะครับฝั่งเราต้องเจอกับนิสนะครับผมแฟรงก์เฟิร์ตจะเจอกับบาก้านะครับเรนเจอร์จะเจอกับมิดเทแลนด์นะครับ ปอร์โตจะเจอกับแอตแลนติกคลับครับเฟเนบาเช่จะเจอกับโอลิมปิกลียงนะครับผมทางด้านของลาซิโอจะเจอกับเรอัลโซเซดัดนะครับสเปอร์จะเจอกับโรม่ากาลาตาสลายจะเจอกับเอแซอักมานะครับผมก็ที่น่ากลัวนะครับผมก็จะมีพวกสเปอร์มีลาซิโอมีโรม่าอะไรเงี้ยพวกลียงก็นี่ก็ประมาทไม่ได้นะครับบอกเลยว่าน่ากลัวทั้งนั้นนะครับผมคุณผู้ชมก่อนเกมนะครับคุณผู้ชมทางด้านของนิสมาในแผน สาม สี่ สาม แฟลตนะครับกองหน้าเป็นเดยองฮะปีกขวาโชปีกซ้ายโบก้าครับกองกลางสี่ตัวครับผมมีไลส์เอนดอมเบเล่ฮะโบดาอุยแล้วก็คลาสนะครับผมกองหลังนี่ดันเต้นะครับผมอัลเบอร์มอนเนมนะครับแล้วก็บอมบิโต้นะครับโกเป็นบอลก้านะครับห้าเกมล่าสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับฟอร์มถือว่าใช้ได้เลยครับ Tactical Preset มาในแบบ wing play เล่นออกปีกกันอีกแล้วนะครับผม Key Defense จะเป็นอาอัลเบโมเนลกับเอออัพมันชื่ออะไรวะอัพเดลโมเนมนะครับผมกับด้านของดันเต้ครับ Key Attack ก็จะเป็นโบดาอุยนะครับและในส่วนของนักเตะของเราครับผมวันนี้นี่ต้องมีการเปลี่ยนตัวกันพอสมควรเลยนะครับผมราเฟลวารานพักเลยครับเอาทางด้านลิซานโดมาติเนสมานะครับผมแล้วก็เดลิทนะครับผมผมว่าใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเหนื่อยเดี๋ยวจะผมจะเปลี่ยนเป็นโยโร่เข้ามานะครับอูกาเต้นะครับผมวันนี้ผมจะใช้คาเซมิโร่ครับแล้วก็กองหน้าเป็นพี่โดอย่างนี้ดีแล้วครับผมขวากันนาโชซ้ายแบรดฟอร์ดโอเคฮะที่เหลือเอาเป็นชุดนี้เลยแล้วกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับผม ลุยกันต่อฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชม ไปฮะเตรียมตัวลุยได้เลย
It's Nice.
อ่าแล้วบอลนี้เอาฮะแมนยูได้เวลาสวนแล้วก็มาเองครับเดี๋ยวนี้ มาเองเดี๋ยวนี้แล้วก็ตบลงมาต่อบอลมาถึงมาคาแรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ด sprint มา sprint มาดึงมาแล้วตบมาตอนนี้แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวนี้เข้าเข้าได้อยู่บอลมาถึงโคพาเมอร์ยิงเองไปเลยโอ้โหเซฟได้ครับ แล้วบอลเปิดมาต่อดีครับไหลมาที่เดี๋ยวนี้ก็หยุดหลุดแล้วก็บังบอลออกหลังไป แล้วบอลเปิดมาต่อจุดนี้ครับโขกไปต่อได้อยู่ครับบอลมาที่บูโน่ฟนาส บูโน่ไปเองครับ แต่ทีนี้เอาไงเห็นการโชอยู่แทงมาเลยครับบอลนี้อเลโดการโช มาครับการโชการโชเร็วกว่าเยอะการโชเร็วกว่าเยอะเดี๋ยวนี้กันนะโชเรียบร้อยผมหนึ่งศูนย์อเลโดการโช มาแล้ว โอ้นี่ครับบอลนี้การโชวิ่งสวนมาแล้วดูครับสปรินต์มาอย่างเร็วเลยครับผมดึงกองหลังนี้นี่หายไปหมด
Go for power. It's a pass for a
บอลมาที่อีไลครับ
and that's why it's
อีไลไหลมาต่อจากนี้แล้วก็ มาที่แซนสันแซนสันไหลมาถึงจังหวะนี้ครับบอลมาที่หน้าของมูโกโก้แต่ที่ดึงมาเองแล้วเปิดมาต่อจากนี้ก็เสร็จลูกชอสิครับ
All that convincing defensively.
แล้วบอลมาถึงจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับไหลมาถึงจังหวะนี้ก็จะเข้าเข้าเดี๋ยวลูกชอ
With that, the attack fizzles out.
ลูกชอมองมาต่อจังหวะนี้ครับบอลมาถึงแล้วก็แทงมาต่อพี่โดครับพี่โดไปแล้วจังหวะนี้พี่โดท่ายิงประจำตัวเขาแล้วก็โรนัลโดเรียบร้อย สองศูนย์ครับผมเตรียมตัว สู้ โอ้โหนี่ครับบอลยิงพี่โดครับผมสปรินต์มาครับดันเต้ตามไม่ทันอย่างชัดเจนเลยครับผม
From their defensive positions.
โอ้โหแล้วต้มเดียวลูกนี้เรียบร้อยครับพี่โด
Best. He's composed, he shows great technique, and he just smashes it beyond the keeper.
บอลมาถึงลิซันโดครับลงมาต่อนี้ได้อยู่แล้วก็มาถึงเจอเรบูโน่ฟนาสบูโน่ไหลมาต่อตรงนี้ไม่ดีเลยครับ
Was a very fine read.
บอลนี้บูโน่ยังเอาอยู่ครับบูโน่พามาเองบูโน่จะยังไงยกข้ามมาต่อครับบอลมาถึงจุดนี้มาคาแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดจะได้มองพี่โดพี่โดวิ่งตามเขาเฉยเลยครับแล้วบอลแรดฟอร์ดเอาเองก็ได้ครับจุดนี้โอ้โห บอลมาถึงจุดนี้ครับบโดย มาให้ที่ดันเต้บโดยครับ และแทงมาถึงจังหวะนี้ครับบอลมาให้ที่ด้านของมูโกโก้มูโกโก้จุดนี้นี่ฮะโดนชนแล้วก็ปั่นมาลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับผมตามแล้วผมมูโกโก้ฮะ
To play this contest over.
That extends the lead.
โอ้เนี่ยบอลจุดนี้ครับผมเมอร์เดลิสเข้าไม่สุดเอง ครับ
It's a great ball to put him through. Good vision to set up the chance. And he's moved.
เดี๋ยวเจ้าเนี้ยไงฮะโดดเข้าแล้วก็มาต่อจุดนี้แทงมาครับบอลมาถึงแซนสัน
You've got to say.
แซนสันเจ้าเนี้ยไงฮะแซนสันดึงไว้ก่อนเลยครับและมาต่อจุดนี้บอลมาที่เดียว และมาถึงจุดนี้ครับบอลมาที่มูโกโก้มูโกโก้ยิงลูกนี้โอ้ข้ามคานไปครับ
That's a big miss.
บอลโดนตัดมาโดนตัดมาแล้วก็ตะวันต้องเสียบก่อนครับ
Well, he's made sure the referee has a decision to make.
พี่โดไปครับไปครับได้เวลานี้ได้สวน ได้สวนจากพี่โดพี่โดแทงมาต่อจุดนี้คาเซมิโร่ฮะเอาแล้วผมคาเซคาเซคาเซ จุดนี้ก็ยิงเรียบร้อยสามหนึ่งจากคาเซมิโร่
Favourites now.
โอ้โหนี่ฮะคาเซวิ่งมาบอกขอเองแล้วกันน้องแรดฟอร์ดพี่ขอโทษ
Well, here's the replay. And once he gets onto it, he just smashes it past the
โอ้ได้ยิงจุดนี้เรียบร้อยเลยครับ
great technique. What an emphatic finish that is.
มาสอุยมองครับมาสอุยมองในกรอบมีใครบ้างแล้วเปิดมาตอนนี้แล้วก็ย้อนมานิดนึงบอลโคมาต่อบอลไปที่คาเซมิโร่ครับ คาเซดึงมาก่อนเลยครับและบอลมาต่อที่โคพาเมอร์โคพาเมอร์ไหลมาต่อแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเจ้านี้เอาไงดึง แรดฟอร์ดเจ้านี้มองหาพี่โดอยู่เจ้านี้พี่โดยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหสี่หนึ่งครับผม
For the opposition to contain him, and no wonder he's not celebrating.
Well, here you can
นี่ครับบอลอยู่นี่เอาฮะแทงมาต่ออยู่นี่ด้วยโรนัลโดครับ
and a composed finish.
ยัดไปเรียบร้อยเลยครับลูกนี้
That's a top-class goal.
บอลโอยตัวนี้อันนี้โดนเข้าได้แล้วก็ไปครับสวนบอลมาถึงโคพาเมอร์ครับพาเมอร์เจ้านี้มองมองแล้วไปที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดวิ่งกันต่อฮะสปิน ไปครับจะตามสปินแรดฟอร์ดนะจะตามสปินแรดฟอร์ดเหรอ ตามสปินแรดฟอร์ดเหรอแล้วก็ยกมาต่อก็ไม่ถึงโคพาเมอร์ครับ ขึ้นมาต่อจากนี้บอลที่บรูโน่ฟนาสแล้วไปต่ออย่างนี้ลูกจ่อ ขึ้นมาต่อเลยครับบอลมาที่บรูโน่ฟนาสครับ บูโน่เจ้านี้มองแล้วก็แทงมาต่ออีกครับบอลมาที่การาโชการาโชมีช่องดึงมาก่อนทีหนึ่งแล้วก็แทงมาต่อจากนี้แล้วมาถึงเจ้านี้พี่โดปั่นโอ้โห พี่โดแกยิงแรงไปไหน ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าฝั่งเรานี่โดนใบแดงไปคนหนึ่งนะครับผมจากจังหวะที่เสียบนะครับ คนนั้นดึงมาต่อแล้วก็มาถึงต่อจังหวะนี้ครับบอลมาที่โคพาเมอร์ โคพาเมอร์ดึงมาก่อนนะทีแล้วแทงมาถึงไอ้ที่บูโน่ฟนาสและเห็นตัวนี้มองไปที่พี่โดแต่ก็ไม่ได้ครับช่องไม่ได้โคพาเมอร์ ดึงก่อนเลยครับ บูโน่ฟนาสบูโน่ตัวนี้ยกมาต่อแล้วก็โคพาเมอร์ยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โห บอลมาที่บูโน่ฟนานครับ และจ่ายมาต่อให้ที่ลุกชอ ลุกชอตัวนี้ไงยกมาถึงนะแต่วันนี้บอลมาที่มาคาแรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดยกเปิดเข้ามาแล้วก็มีตัวโขงไหมไม่มีแต่มีตัวซ้ำลูกนี้ก็ไม่ได้และคาเซมาครับบอลมาต่อที่บูโน่ปั่นดูลูกนี้ก็อื้อ บอลกล้ารับได้สบายๆครับ นะครับบอลมาที่เมอร์ฟี่ครับ เมอร์ฟี่เจ้านี้ครับเมอร์ฟี่ดึงไปแล้วแล้ว sprint ไปเองเจ้านี้ก็ sprint เองเหรอ sprint เองเหรอ sprint เองเหรอแล้วตบเข้ากลางมาครับบอลมาที่เดียบ เดียบเจ้านี้ตบมาต่อแล้วก็เจ้านี้ยิงก็ de gea เซฟไปได้ ไหลมาต่อลูกชอ ลูกชอมองครับผมแล้วคืนมาก่อนเลย แล้วบอลนี้เจี๊ยบหายฮะพลาดครับเราพลาดเองนะลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผม สี่สอง
Perhaps a bit
What What the fuck
too late in this contest. They haven't been at the races this evening.
โอ้นี่ครับบอลจากนี้เราจ่ายมาพลาดเองครับผมสั้นๆเกินไปครับแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ
Well, here's the replay. Just look at that power. That's almost unstoppable. That's a great...
และก็หมดเวลาครับผม แมนยูชนะนี้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองครับผมชิลๆครับ
Well, they were great going forward. They are to go. They'll need to defend better in the second half. Today they were far too open, which left them vulnerable to a counter-attack.
สถิติของเกมนี้ผมแมนยูครองบอลอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นับมีโอกาสยิง เก้า ครั้งได้มา สี่ ลูกนะครับ ส่งสำเร็จ แปดสิบเอ็ด ครั้ง แท็กเกิล สามสิบเอ็ด ครั้งชนะไป สิบสอง ครั้งนะครับ เลี้ยงบอลสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงแม่นยำ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่งแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเกมที่เหลือนี่ผมขออนุญาตซิมแมตช์ไปเลยทั้งหมดนะครับผม part นี้ผมขอแค่สองเกมพอนะครับคุณผู้ชม เนื่องจากผมเอ่อพออัดเกมที่สองเสร็จแล้วผมรู้สึกว่ามันเจ็บคอมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะแล้วก็คลิปในวันพรุ่งนี้นี่อาจจะมีพักบ้างหนึ่งวันนะครับผมผมรู้สึกว่าผมทำมา สิบ สิบเอ็ด วันติดแล้วไม่ไหวครับผมรู้สึกว่าเสียงผมนี่เริ่มแย่ลงแล้วและเจ็บคอมากๆเลยด้วยครับคุณผู้ชมไปฮะเดี๋ยวเราไป simulate match กันในคลิปที่เหลือกันนะครับผมว่ามีเกมอะไรกันบ้างครับเริ่มจากเกมกับอาร์เซนอลก่อนเลยนะครับตอนนี้ตารางคะแนนเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สามนะครับผมชนะสิบหกเสมอแปดแพ้สามมีห้าสิบหกแต้มนะครับผมห่างจากชนะของแมนซิตี้อยู่สี่แต้มเท่านั้นเองนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมผมก็ต้องใช้ชุดใหญ่วัดแหละครับไม่รู้ว่าจะออกเป็นไงครับเพราะว่าความที่เราเตะถี่มันก็เหนื่อยด้วยครับพร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่งไปครับ โอ้โหก็ขาบ้านไปครับผม สองศูนย์ ครับผมไคฮาแวร์ตหนึ่งลูกทอสซาหนึ่งลูกครับผมโดนไปครับและก็มากับเกมที่เจอนิสนะครับผมในอีกเล็กหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปซิมแมตช์กันเลยครับเกมนี้ผมขออนุญาตใช้ชุดสำรองนะครับผมพร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่งไปครับ แมนยูชนะด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ครับผมสกอร์รวมก็เป็น หกสาม นะครับแมนยูได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับผมไม่ใช่รอบสี่ทีมสิรอบแปดทีมเออโอเคฮะ และเกมเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมคุณผู้ชมไปครับเราก็ไปซิมแมตช์กันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับขออนุญาตใช้ชุดใหญ่ครับพร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่งไปครับ แมนยูชนะด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ครับผมโรนัลโดหนึ่งลูกการ์นาโชหนึ่งลูกแล้วก็โรนัลโดอีกหนึ่งลูกนะครับโอเค โอเคครับคุณผู้ชม part นี้เราก็ไว้กันเป็นประมาณที่เท่านี้นะครับผมขออนุญาตจบไว้ที่สองเกมเท่านั้นนะครับผมเนื่องจากผมเจ็บคอมากจริงๆนะยังไงก็ขออภัยคุณผู้ชมที่รอดูคลิปยาวๆกันด้วยนะครับผมผมบอกไว้ว่าไม่ไหวจริงๆครับเดี๋ยว part หน้าเรามาลุยกันต่อแล้วกันนะครับเดี๋ยว part หน้านี่จะจัดให้ยาวๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะก่อนจะจากกันไปครับรบกวนนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับผมและเดี๋ยวไว้พบใหม่ part หน้าครับแล้วเจอกันนะครับ